วันนี้เราพามาชมทะเลนะคะ อันนี้ทะเลอีกฟากหนึ่งค่ะ ดูเมฆสิคะ วันนี้ทะเล เมฆฝน เมฆเยอะค่ะ ทะเลฝั่งนี้เมฆเยอะนะคะ แล้วก็นี่เกาะนะคะ อันนี้เกาะ แล้วก็ดูทะเลฝั่งนี้สวยมากค่ะ ทะเลฝั่งนี้สวยมากค่ะ คนละฝั่งกับที่เราไปถ่ายเมื่อเมื่อก่อนที่ว่ามีเรือนะ ฝั่งนี้ไม่มีค่ะ คนละฝั่งกันนะคะ ฝั่งนี้จะเงียบค่ะ ฝั่งนี้จะเงียบ เพราะฝั่งนี้มันจะอยู่อีกทิศหนึ่งของของฝั่งที่เราไปถ่ายเรือของเมืองสต็อกโฮล์มนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก ดูท้องฟ้า ท้องฟ้าเขามีเมฆและมีเขียวมีแดดค่ะ ตรงนี้ ท้องฟ้าสวยมากวันนี้ แล้วก็จะมีเมฆดำเป็นบางกลุ่ม แต่แสงเขาก็จะอาจจะไม่จ้าไม่มาก ฝั่งนี้ก็วันนี้เรือใบไม่มีนะคะ เพราะว่าเย็นแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณสักสี่โมงกว่า อันนี้ก็เกาะนี้ก็มีบ้านหลายบ้านอยู่นะคะ เกาะเนี้ย ตรงนี้สวยมากค่ะ ถ้าแดดดีๆ แต่ยืนอยู่ตรงนี้ใส่เสื้ออาจจะไม่หนามากก็เลยรู้สึกเย็นๆ ถ้าลมพัดมา สวยมากค่ะตรงนี้ สวยเหมือนกันค่ะ และฝั่งนี้ก็จะเป็นเรือส่วนบุคคลค่ะ เขาจอดอยู่ ฝั่งโน้นก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ขึ้น แล้วก็เขาลูกนั้น ถ้าเราได้ขึ้นนี่คงจะมองเห็นสวยมาก เดี๋ยววันหลังเราจะขึ้นเขาลูกนั้น เขาลูกนั้น สวยมากค่ะ วันนี้ตรงนี้สวยมาก วันนี้ก็คงได้บรรยากาศนี้บรรยากาศเดียวนะคะ ตรงนี้ พอเรามายืนตรงสะพานนี่ เรามายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ให้ให้เห็นดอกหญ้า ดอกหญ้าที่ขึ้นในน้ำ ดอกหญ้าสวยมากเป็นเงา ดอกหญ้า ก็จะมีเรือส่วนบุคคลจอดอยู่ แต่ให้ดูวิวตรงนี้สวยมาก สวยมาก แต่ก็เย็นนิดนึง เย็นนิดนึงวันนี้ตรงนี้ ก็ไม่เย็นมากอากาศกำลังสบาย ถ้าคนขี้ถ้าคนขี้ร้อนนะ สวยมากค่ะวันนี้ คลิปนี้ก็ได้พามาดูวิวสวยๆอีกมุมหนึ่ง อีกมุมหนึ่ง แล้วก็จะมีเมฆฝนอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะมีเมฆฝน ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ที่เราออกเรือ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ที่เราออกเรือกัน แต่ฝั่งนี้ เราสามารถวนกลับมาได้แต่ไกลมาก ถ้าเราจะกลับมาทางนี้จะลำบาก จะลำบากจะไกล ใช้เวลาหลายวัน เราก็เลยไม่กลับทางนี้ วันนี้ก็พามาชม วิวสวยๆวันนี้นะคะ วิวสวยๆค่ะ ปนกับเมฆดำ ทำท่าจะตกนะคะ ทำท่าจะตก แต่เขาก็ไม่ตก แล้วก็มีลม ดูจากยอดหญ้า หญ้าตัวนี้ก็จะเอียงไปตามลม หญ้าตัวนี้ก็จะเอียงไปตามลม แล้วก็ให้เห็นภาพสวยๆตรงนี้นะคะ น้ำก็เย็นนิดนึง คนอาจจะไม่ไม่ได้กระโดดโลดเต้นมาก ฝั่งนู้นก็มีคนลงฝั่งนู้น เด็กๆ เขาก็ให้ดูเกาะกลางน้ำตรงนี้ก็มีบ้านหลายหลังอยู่เหมือนกัน ฝั่งนี้ประมาณสองหลัง ถึงสามหลัง แต่ฝั่งนู้นเราไม่เห็น สวยมากค่ะ วิวฝั่งนี้สวยมากค่ะ วิวสวยนะคะ ดูท้องฟ้าสิสวยมากค่ะ ท้องฟ้า แต่ยิ่งบนเขาลูกโน้นที่เขาปลูกบ้านนั้นยิ่งสวย โอเคนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ คลิปนี้ถ้าถูกใจนะคะ